เหยียนตั้น เขตเขาเคยถูกทำลายเพราะข้า ข้าจะนิ่งดูดาย ให้เกิดเหตุเพศภัยเพราะข้าอีกไหม ไม่ห่างแม้ก้าวเดียว
ไม่ห่างแม้ก้าวเดียว
วันนี้ มาสู้กันจนแม่น้ำราบเป็นหน้ากลอง ข้าจะพาเหยียนตั้นไปให้ได้ เจ้ารู้ดีแก่ใจ เมื่อข้ากับเจ้าสู้กัน เจ้าขวางข้าไม่ได้
ข้าไม่คิดจะขัดขวางเจ้าเลยแต่ทุกเรื่องไม่อาจจับปลาสองมือหากวันนี้เจ้าพาตัวเหยียนตั้นไปเหล่าปีศาจในเขาเหยียนหลานจะถูกทำลายจบ
แม่นางเหยียนตั้นเจ้าเกลี้ยกล่อมเขาเถอะ หรือวิญญาณเซียนของอิงยวนสำคัญกว่าชีวิตเหล่าสหายของเจ้าอย่างนั้นหรือ
อิงยวน ไม่ได้ อิงยวน
เหยียนตั้น เขตเขาเคยถูกทำลายเพราะข้า ข้าจะนิ่งดูดาย ให้เกิดเหตุเพศภัยเพราะข้าอีกไม่ได้
ข้าไม่เชื่อเจ้า ก่อนมอบวิญญาณเซียน ให้ถอนกำลังทหารสวรรค์ออกจากเขตเขาและแม่น้ำลืมเลือนรัตติกาล และออกคำสั่งต่อสามภพว่าเขตเขากับแดนสวรรค์จะไม่รุกรานกันชั่วนิรันดร์ต่อให้ภูเขาถล่ม สายน้ำไหลกลับก็จะไม่สู้รบกัน
ออกคำสั่งเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นข้าจะทำลายมันซะ
คิดว่าถอนกำลังทหารแล้วจะหนีไปได้ง่ายๆเหรอ ตอนนี้ไร้หูไร้ตาผู้คน ถือโอกาสใช้ชีวิตพวกเจ้ามาลองวิชาควบคุมเอกภพได้พอดี อืม อืม อืม
ไม่ห่างแม้ก้าวเดียว
ไม่ห่างแม้ก้าวเดียว
อืม บังอาจนัก
เจ้าบังอาจนะดาบเล่มนี้มอบให้เจ้าแทนจื่อซีข้าเหยียนตั้นพูดคำไหนคำนั้นมีแค่ต้องชำระ
หวนชิน ข้าขอเตือนเจ้าเอาไว้ นี่คืออาคมจำกัดย่างก้าว หากผู้ที่ไร้อาคมตายลง ดาบพิฆาตวิญญาณ ก็จะปักอยู่บนอกเจ้าตลอดไป
ฮะ ตี้จุน
มีอะไร
หูเต๋อนำนาฬิกาสวรรค์มาตั้งไว้ที่แม่น้ำลืมเลือนตรงประตูเหมยทินเหมินติดกับแดนสวรรค์บอกมีเรื่องสำคัญจะรายงาน
ข้าให้เขามาที่แม่น้ำลืมเลือนในครึ่งชั่วยาม เดิมอยากให้เขาได้เห็นการใช้กฎหมู่ในทางที่ผิด และระดมทหารแบบผิดๆของเจ้า
แต่สภาพการตอนนี้เข้ามาแล้วก็ยิ่งดี ข้าก็อยากเห็นเหมือนกัน ว่าเจ้าจะอธิบายอย่างไร
ไปบอกพวกหัวเต๋อมีเรื่องอะไรให้รายงานที่ตำหนักหลิงเซียวพรุ่งนี้เรื่องในวันนี้ข้ามีข้าอธิบายให้เราเซียน
หัวเต๋อเชิญเหล่าเซียนมาหมด บอกว่าหากไม่ให้พวกเขาเข้ามาก็จะบุกเข้ามาเพื่อความปลอดภัยของตี้จุน
ดูท่าตอนนี้เจ้าไม่มีทางเลือกอื่น ข้ากับอิ่งยวนต้องขอตัว หากกลับไปที่เขตเขาพบว่ามีคำสั่งสวรรค์ทหารถอนกำลังไปหมดทุกสิ่งปลอดภัยไม่ถูกทำลายกลจำกัดย่างก้าวในมือเจ้าจะถูกปลดออก ไปกัน